รอบหนึ่ง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราจะไปไหนนะครับ
เอ่อ The Forest
The Forest The Forest แปลว่าอะไร แปลว่าป่าใช่ไหม ป่า ทำไมอ่ะทำไมต้องไปป่าด้วยวะ
เพราะมันจัดร้านเป็นป่า
จะร้านเป็นป่า ป่า ร้านนี้ที่ว่านี่คือร้านอะไร
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่มีชื่อว่า Forest ตามเรามา จะพาไปป่า อ๋อ ทำไมเราต้องไปร้านไอ้ร้านนี้ด้วยอ่ะ
อ่า ในอุตรดิตถ์มันไม่มีร้านแนวนี้
เหรอ
เพิ่งมีร้านเนี้ยแนวแรกเอ้ยร้านแรก
ไอ้แนวนี้ไอ้คำว่าแนวนี้มันคือแนวอะไร
แนวร้านกาแฟจัดร้านเหมือนกาแฟวาวีที่เชียงใหม่ที่นิมมาน
อ๋อ กาแฟมีเอกลักษณ์ กาแฟร้านจัดสวยอะไรแนวนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า มันตั้งชื่อว่า Forest แสดงว่าต้นไม้มันต้องเยอะแน่เลยใช่ไหม
ใช่
อ่า ข้ามแม่น้ำน่าน
มาจากในเมือง
มาจากในเมือง แล้วเลี้ยวขวาใช่ไหม
ใช่
อืม ไม่ไกลนี่
เข้า
ไม่ได้ออกจากเมืองเท่าไหร่
อ่าวิ่งเข้าไปประมาณสักสามโล สาม
สามกิโลจากจากแยกอ่าที่ลงจากสะพานมาใช่ไหม
จากโรงพยาบาลเอกชนเก่าเนี่ย
โรงพยาบาลเอกชนที่เจ๊งไปนะ
อืมที่น้ำท่วมเนี่ย
ที่น้ำท่วมอ่าโอเค
กำลังเพิ่งเปิดร้านมาได้สักเดือนสองเดือนเนี่ย
อ่าฮะ
อืม ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่จะพาไปดูแนวร้าน
อ่าฮะ
อ่า กาแฟก็ เขาคัดสรรกาแฟแบบสำหรับทำกาแฟเย็น
อืมฮึก็คงจะเข้มข้นประมาณนี้
ถ้าสั่งเป็นกาแฟร้อนไม่ได้เรื่อง
อ๋อเหรอ
แหลกไม่ไล่
วันนี้เรากำลังจะมากินกาแฟเย็นนะ
ใช่
แหมขอสั่งกาแฟร้อนหน่อยได้ไหม
ก็ได้นะว่าคราวแล้วผมไปแล้วแล้วก็ผมสั่งกาแฟร้อนไงก็ มีอาหารขายด้วย
มีอาหารขายด้วย
อ่าแต่ผมยังไม่เน้นอาหารเท่าไหร่ผมว่า
เน้นกาแฟเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
มีอาหารขายก็เป็น ที่เขาทำอร่อยก็เป็นสปาเกตตี้
โอ้ร้านแนวนี้ประมาณนี้นะ
อ่าประมาณนั้น คือคงเป็นแบบ ลูกหลานอะมาเอาบ้านเดิมอะบ้านเดิมที่เป็นบ้านริมน้ำเอามาตกแต่งใหม่
อ่าฮะ
ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็
ได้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  location
สถานที่เดิม สถานที่เดิม
อันนี้เราเลาะริมน้ำมาเลยนะ
ใช่
ร้านนี้น่าจะอยู่ริมน้ำเหรอ
เราไม่เห็นหรอกไม่เห็นแม่น้ำหรอกแต่ว่าสถานที่เดิมบ้านเขาเนี่ยมีคงมีต้นต้นไม้ปลูกเดิม
อ๋อเหรอ อ๋อ ต้นไม้เยอะใช่ไหมเลยได้ชื่อร้านว่า Forest
แล้วก็มาจับที่จัดทางแล้วเอ้ยมันเข้าท่าดีเว้ย
อ่าฮะ อืม
อืม เข้าท่าดี
อ่าถึงแล้ว หน้าร้านมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่เหรอ อือหือมืดๆเนี่ยนะ แต่เขาท่านี่ เขากำลังจะทำเลย ชื่อว่าร้านป่าตอนนี้เราก็เลี้ยว ก็จอดรถนะครับที่หน้าร้านก็มีที่จอดรถ ไม้ไผ่มาทำเป็นโครงนะฮะอ้าวก็แปลกไปอีกแบบนึง ง่ายๆนะฮะถึงแล้ว เดินเข้ามา หน้าร้านก็ไม่มีอะไรเป็นเด่นชัดให้ดูนะครับป้ายเป้ยอะไรไม่มี มีแต่ป้ายเล็กๆอย่างนี้ แต่ทางเดินเข้าไปนี่ เขาท่าอย่างล่มทันทีเลย แล้วก็ เดินผ่านเข้ามา อือหือ ท่าเชียวแหละ เข้าไปในร้าน ก็มีร้านเก๋ๆแบบนี้นะฮะ
อ่าตรงนี้ก็ได้มั้ง
พนักงานก็เท้าเอวน่ารักเชียวหนึ่งคน นะฮะ
นี่แล้วกัน
ตรงนี้นะ
หรือนั่งโซฟา
มีปลาด้วย
ตรงนี้แล้วกัน
เราดูปลา อ่าพนักงานบอกเขาบอกเออเขาบอกว่าเขาเน้นที่ร้านนี้เน้นกาแฟเย็นไม่ไม่ไม่ร้อนใช่ไหม ลาเต้ร้อนมีอาร์ตมีอะไรอย่างงี้มีไหม
มีลาเต้อะไร
อาร์ตไหม
อาร์ต
ลาเต้ที่แบบ
ค่ะ
มีเขียนลาย
ค่ะ
จัดมาหนึ่ง
โอเคนะคะเอา
ลาเต้ร้อน
ลาเต้ร้อนได้ค่ะ
ครับสั่งอะไรครับ
ผมจะหามาคิอาโต้
มัคคิอาโต้มีไหม
ค่ะ
ครับมอคค่าก็คงจะมีมั้ง
มีมอคค่ามีค่ะ
อ่า ได้แล้วครับเมนูแรกของเราตามด้วยเมนูสองกำลังเดินมา เมนูที่สองเป็น
มอคค่า มอคค่าเย็น
มอคค่าเย็น มานะครับกับ ลาเต้ร้อน นะครับ นะครับเราก็ชิมกันเลยพี่น้อง ชิมเลยดีกว่า ใส่น้ำตาลไปอีกเล็กน้อย
โอ้ยทำไมไม่ชิมแบบ
ชิมแบบสดใช่ไหม
ทำไมไม่ชิมแบบตอนผมพาไป อาขาม่าวะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยอะ
ลืมไป พอเห็นไอ้นี่ไง พอเห็นแน่บนคาเฟ่นี่ก็เลย
สงสัย
สงสัยแล้วก็
ลืมตัว
มันทรงไม่เป็น signature คือชื่อร้านเฉยๆ คงเป็น บุญคาเฟ่ บอลใช่ไหม เอากาแฟก็โอเคนะ
คราวแล้วมาผมสั่งเอสร้อนไง สั่งเอสร้อนแต่ชิมกาแฟต้องสั่งเอสเอสต้องสั่งเอสเปรสโซ่
อ่า
ชิมกาแฟ
อือฮึ
มันยัง กาแฟคั่วบด มันเอสร้อนมันต้องไม่เปรี้ยวไง
อืม
มันยังดันออก นิดนิด
ยังไม่โดนเท่าไหร่แต่บรรยากาศโอเคฮะ
อ่า อ่าก็คือก็คือไอ้ที่ว่านิดนิดเนี่ยพอมันทำเป็นกาแฟเย็นมันจะไม่ไม่ไม่รู้ไง
อ่า
หรือว่าใส่นมหรือจะอะไรมันจะไม่รู้ไง
อืม
ถ้าสั่งเป็นเอสเอสร้อนผมไปกินร้านไหนครั้งแรกผมจะสั่งเอสเปรสโซ่ก่อน เพราะชิมกาแฟอย่างเดียวเพียวๆไม่ใส่น้ำตาล
อ่า
อ่า
ชิมเลยชิมเลย
แล้วเจ้าของร้านเขามาบอกว่าก็ผมก็ยังงงว่าเอากาแฟสำหรับทำกาแฟเย็นมา
อืม
ก็โอเคอ่ะ
ครับ
เป็นกาแฟเย็นก็โอเค
เรื่องกาแฟเย็นก็โอเคเขาบอกว่าร้านนี้ต้นไม้เยอะนะครับเขา เป็นต้นไม้บิวขึ้นมานะฮะ บิวมาหมด เมื่อกี้หลานเจ้าของร้านเขาบอกว่าหมดไปประมาณสองล้านเฉพาะค่า เฉพาะค่าต้นไม้สถานที่
สถานที่
หมดไปสองล้านรวมค่าโน้นค่านี้
ยังยังสร้างไม่เสร็จเลย ข้างหน้ากำลังสร้างเลย
อืม หน้ากำลังสร้าง
เขาบอกข้างหน้าเขาจะทำเป็นที่ชงกาแฟ ย้ายข้างในข้างนอกไป
ก็คือจะย้ายตรงนี้ไปใช่ไหม
อ่าข้างในก็เป็นที่นั่งห้องแอร์
อืม พอดีใส่ไอ้นี่ไงใส่ไอ้ กาแฟไอ้น้ำตาลแดงมันก็ไม่ไม่ ไม่ปี๊ดแต่มันออกเปรี้ยวหน่อยนะผมว่า อืม
ผมจะให้ท่าน
คือบรรยากาศดีแต่
ชิมชิม
ความคาดหวังของเราเขาเราคิดว่ามันน่าจะ มันน่า
อืม
มันมันน่าจะเย็นไงแต่ว่าดูสังเกตดูผมเหงื่อ
โอ้โหอยู่ในป่า
ในป่าลมไม่พัด
ลมไม่พัดให้แม่งยังไงก็ร้อน
แล้ว
ต้องมีพัดลม
อันนี้คือ
มอคค่า
อืม
เย็น
โอเคนะ
อืมก็โอเคไงเป็นกาแฟเย็นมันโอเคไง
โอเคนะ เออ แต่กาแฟร้อนยังติดเปรี้ยวหน่อยนะ
ใช่ไหมเป็นไหม
อืม
เป็นไหมล่ะ
ติดเปรี้ยวหน่อย
เออ
อืม คนละอย่างกับอาขามาอาขามานี่นุ่มเลย
อืม
อืม
เราไม่ใส่อะไรเลยนะ แต่ว่าเทียบกันไม่ได้หรอกผมว่า
แต่ราคาก็ คือ
เอาเอาเรื่องไว้
ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ราคามันก็ เท่าไหร่ล่ะ
คือเท่าเมซองน่ะ
เออ น่าจะแพงกว่านะ
แพงกว่าเมซอง
แพงกว่าอเมซอนนะ แต่อาขามาเท่าไหร่
สี่สิบห้าห้าสิบ
สี่สี่สิบห้าห้าสิบอันนั้นเขาทำเอาใจรักไง
ถูกไง
อ่า
แล้วแม่งของดีด้วยไง
อ่าอ่าโอเค ใช้ได้ อร่อยใช่ละ บรรยากาศใช้ดี ลองมาชิม ลองมาดูบรรยากาศกัน มีข้อคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
ต้องแยกเป็นอย่างๆถ้าแยกแยกเป็นสถานที่และ อาหาร อ่า ถ้าสถานที่ ร้านกาแฟนะถ้าเทียบด้วยร้านกาแฟด้วยกันนะ ถ้าสถานที่นะร้านกาแฟด้วยกัน เฉพาะในจังหวัดนะร้านนี้โอเคนะสถานที่นะ แต่ยังไม่เต็มสิบอะเพราะว่า
อาจจะยังไม่เสร็จนะ
ไม่ใช่มันมัน มันทำเป็นป่ามันต้องให้ลมพัดด้วยไง พอมันลมไม่พัดแล้วแบบมันจะอับ
อืม
สวยจริงแต่มันยัง ไม่สบายตัวอืม
อืม นั่งนานไม่ได้
เออ
กาแฟเย็นอร่อย ใช้ได้แต่ถ้าเทียบกับราคาก็
ก็ลองมาชิมดู
ก็มาเอาบรรยากาศ
อ่า